สวัสดีค่ะทุกคน คุณนิดหน่อยมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องของ การเป็นผู้ให้ค่ะนะคะวันนี้ก็มีโอกาสได้เรียนกับดร.ธมิตานะคะดร.เทมมี่ดร.ก็พูดถึงในเรื่องของการที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความเชื่อนะคะถ้าคุณหรือถ้าใครไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ไม่เชื่อไม่ศรัทธากับตัวเอง ด่านแรกคุณก็ไม่ผ่านแล้วค่ะ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จกับสิ่งไหนก็แล้วแต่เราต้องมีความเชื่อที่มั่นคงแน่นอน แล้วก็ทำมันให้สุดชีวิตนะคะ แล้วก็เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นได้ค่ะ แล้วสิ่งที่สองนะคะ ที่ครูนิดหน่อยได้มาวันนี้นะคะ การที่เราจะเชื่อแล้วนะคะ สิ่งที่เรากระทำมาค่ะทุกคนนะคะ ถ้าเรามีจิตของการให้นะคะ การให้หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำน่ะเราอยากจะให้ทุกคนนะคะได้สมมติเราจะขายของเนาะเราจะให้อยากจะให้ทุกคนได้ใช้สินค้าที่ดีๆ ใครได้ใช้สินค้าชั้นผลิตภัณฑ์เขาจะมีสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ได้อยากจะได้ อย่างเช่น เราไม่อยากจะขายของให้เขานะ ไม่รู้ดีไม่ดีแต่อยากขายอยากขายเพราะว่าเราอยากจะได้เงินตรงนี้มันไม่ใช่จิตตั้งต้นของการเป็นผู้ให้นะคะ ถ้าจิตตั้งต้นของการเป็นผู้ให้นะคะ ก็คือเรานะให้เขามาใช้สินค้าเรา แล้วเราหวังว่าสินค้าเราจะช่วยให้เขาสุขภาพดี สินค้าของเราจะช่วยให้เขาหายป่วย สินค้าของเรา คนที่มาทำกับเราเขาจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยได้ เนี่ยค่ะคือการเป็นจิตของผู้ให้นะคะ ฉะนั้นนะคะเราลองไปคิดดูสิคะว่าถ้าที่ผ่านมานะคะ เราจะทำธุรกิจทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เรามีจิตผู้ให้หรือเปล่า จิตตั้งต้นของเราเป็นอย่างไรนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ครูสิตาและผู้นำ หลายๆคนออกมาแชร์นะคะ ความเชื่อและจิตตั้งต้นของการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณทำสิ่งนั้นเพราะอะไร ถ้าคุณทำเพราะความโลภ ถ้าคุณทำเพราะคุณอยากได้ คุณไม่มีวันประสบความสำเร็จหรอกค่ะ เงิน คุณอาจจะได้มาแต่มันก็จะไปเลยนะคะ เพราะคุณทำด้วยความโลภนะคะ เงินอาจจะได้มาคุณอาจจะเสียสุขภาพจิต คุณอาจจะเครียดนะคะ เพราะคุณอยากได้ อยาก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 นะคะ พอคุณอยากได้เยอะๆ สิ่งที่คุณอยากนะคะ มันก็จะส่งผลไปเจอแต่คนที่คิดแบบนั้น คุณอาจจะโดนโกง คุณอาจจะไม่มีความสุขในสิ่งที่คุณได้รับนะ เพราะคุณอยาก คุณส่งคลื่นความอยากออกไป คุณก็จะได้เจอแต่คนที่อยากและคนที่โลภเหมือนคุณ แต่ในทางกลับกันนะ ถ้าเราส่งคลื่นของการเป็นผู้ให้ ยินดีนะที่เขาได้ใช้สินค้าของเรา อุ๊ยดีจังเลย คนใครๆก็มาซื้อเรา เขาไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่เขาจะกลับมาซื้อแน่นอน เพราะของเราดี เพราะของเรามีคุณภาพ ของเราช่วยเหลือผู้คนได้เยอะนะ ของเราทำให้คนที่ขายอ่ะ เขามีสุขภาพ กายสุขภาพจิตและฐานะร่ำรวยขึ้นเนี่ยค่ะคือจิตตั้งต้นนะคะจิตตั้งต้นของเราเป็นอย่างไรนะคะเราทดสอบได้เรารู้ได้ค่ะว่าเราทำไปเพราะอะไรเพื่ออะไรนะคะฉะนั้นถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะโชคดีมากๆเลยลองไปลองทำดูนะคะความเชื่อแล้วก็จิตตั้งต้นของการเป็นผู้ให้เรามีหรือยังถ้าคุณอยากจะได้อะไรอย่าลืมให้ก่อนนะคะทุกคนนะคะเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วคุณจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะขอบคุณนะคะความรู้ดีๆนะคะจากครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้แล้วก็กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะครูสิตาเป็นผู้จุดแสงสว่างให้ครูนิดหน่อยได้รู้ได้ทำในสิ่งวันนี้นะคะบุญกุศลจะเกิดเช่นไรนะคะครูนิดหน่อยขอน้อมบุญนี้ให้กับครูสิตาเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนแล้วก็ระบบ TSW นะคะแล้วก็สื่อโซเชียลทุกสื่อที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่การติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ